สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เปลี่ยนโหมดนิดนึงนะครับ อาจจะดู มีสาระดูเหมือนมีสาระนิดนึง คือจริงๆวันนี้ไม่ได้พาออกไปข้างนอกนะครับ ไม่ได้พาไปดูสถานที่ข้างนอกหรือไปเที่ยวที่ไหน แต่วันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของภาพภาพหนึ่งที่ผมเห็นมา จริงๆเห็นมานานละนะครับ ร่วม 10 ปีได้ ผมเห็นแล้วมันมีตอนนั้น เห็นใหม่ๆเนี่ย ชอบมันมีความหมาย ดี แต่ว่า ก็เก็บไว้ในใจอย่างเดียวนะครับ ล่าสุดผมเห็นภาพนี้ โดนเอามาใช้ประกอบการสอนค่อนข้างเยอะนะครับ การบรรยายต่างๆ โดยเฉพาะเปรียบเทียบเรื่องของ ความเท่าเทียมกัน หรือเรื่องของความยุติธรรมนะครับ อันนี้ผมบอกก่อน อันนี้เป็นคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ไปอ้างอิงหรือว่าไป กระทบกับใครนะครับ เพียงแต่ว่าผมว่ามันมีความหมาย เดี๋ยวผม เอาภาพขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดูว่าเป็นภาพนี้นะครับที่ขึ้นมา ภาพนี้ผมเห็นตั้งแต่ นานมากแล้วนะครับ จริงๆก็จำไม่ได้แล้วว่านานเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่ามันก็หลายปีมากแล้ว แล้วเมื่อก่อนตอนที่เห็นเนี่ยยังไม่มีการเอาไป ใช้หรือเอาไป มีคนเอาไปใช้หรือไปแชร์อะไรนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของภาพผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นใคร ไม่ทราบจริงๆ อันนี้ผมเห็นมาจากในโซเชียลมีเดีย ในโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook ผมก็เคยเห็นใน Google อะไรต่างๆ ผมก็เคยเห็นนะครับ ปัจจุบันมีการเอาไปแชร์เอาไปสอนอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยเขาเอาไปพูดถึงเรื่องของความ เท่าเทียม เรื่องของความยุติธรรม นะครับ ครั้งแรกที่ผมเห็นภาพนี้เมื่อนานมาละ ผมมีความรู้สึกคล้ายๆกัน แต่ ผมจะพยายามวันนี้ผมจะพยายามดึง พวกเราเข้ามาให้เข้าใจและให้เห็นภาพใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ ในชีวิตประจำวันเราเจอเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยผมจะใช้ คำนี้ในการพูดถึงภาพนี้ก็คือคำว่าเท่าเทียมแต่ไม่เท่ากัน นะครับ เท่าเทียมแต่ไม่เท่ากัน หลายคนมองว่าความเท่าเทียม เท่ากับเท่ากัน นะครับ แต่ในความเป็นจริงในชีวิตจริงเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอ นะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับ แต่ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันคือเท่าเทียมแต่ไม่เท่ากัน นะครับ เหมือนในภาพถ้าเกิดเราเห็นในภาพเนี่ย นะฮะเท่าเทียมยกผมพูดถึงคำว่าเท่าเทียมก่อน เท่าเทียมทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน อย่างเช่นในภาพทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ มีสิทธิ์ที่จะได้ดู อะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นในภาพดูการแข่งขันกีฬา ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่คนตัวสูงหรือคนตัวเตี้ย มีสิทธิ์ได้ดูกีฬาเหมือนกัน นะอันนี้คือมีความเท่าเทียม แต่ไม่เท่ากันตรงเรื่องของ คนตัวสูงอาจจะได้ที่นั่งหรือที่ยืนที่แตกต่างจากคน ตัวเตี้ย ผู้ใหญ่อาจจะได้ที่นั่งหรือที่ยืนแตกต่างจากเด็กอันนี้ไม่เท่ากัน นะครับ อย่างในภาพเราเห็นว่าคนตัวสูงก็จะได้ลังไม้หนึ่งลังสำหรับยืนเพื่อมอง คนตัวเตี้ยหรือเด็กก็ได้ลังไม้ มากกว่าเพื่อให้สามารถมองเห็น หรือยืน ชมยืนมองได้ชัดขึ้น นี่คือความไม่เท่ากัน นะครับ แต่ทั้งหมด ในภาพ ก็สื่อได้ตรงนะครับ เรื่องของความยุติธรรม คล้ายๆกันครับ เท่าเทียมยุติธรรม หรือเท่าเทียมเท่ากันหรือไม่เท่ากัน นะครับ ผมเพียงแต่ผมใช้คำว่าเท่าเทียม แต่ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างให้เห็นใกล้ตัวมากขึ้น เช่น ถ้าเรา เป็นลูกจ้างนะครับทำงานในบริษัท ความเท่าเทียมกันหมายถึงทุกคนมีสิทธิ์ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ทุกคนมีสิทธิ์ในเรื่องของการได้รับสิทธิสวัสดิการเท่าเทียมกันเหมือนกัน นะครับ เช่น ทุกคนมีสิทธิ์ได้การรักษาพยาบาลตามสิทธิ์เขาเรียกอะไร ตามสวัสดิการที่ธนาคารมีให้เหมือนกัน นะครับ ธนาคารมี สัญญากับโรงพยาบาลรัฐเอกชน พนักงานทุกคนมีสิทธิ์ไปรักษาพยาบาลได้เหมือนกัน นี่คือมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน แต่ เท่าเทียมแต่ไม่เท่ากันคำว่าไม่เท่ากันหมายความว่า ทุกคนมีสิทธิ์ไปรักษาพยาบาล ได้ในโรงพยาบาลเหมือนกัน แต่เรื่องของวงเงินค่ารักษาพยาบาลอาจจะไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้คือเท่าเทียมแต่ไม่เท่ากัน ดึงเข้ามาใกล้ตัวให้เห็นชัดขึ้น หรือพูดในเรื่องของ ถ้าเราเป็นลูกจ้างเหมือนกัน บางคนขับรถ นะครับ อยากเอารถไปจอด บริษัทมีสิทธิ์เรื่องของที่จอดรถ หรือสามารถขอจอดรถ กับทางบริษัทได้เหมือนกันทุกคน มีสิทธิ์ขอได้ แต่ไม่เท่ากันตรงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจอดนะครับ บางหลาย ๆ บริษัทผมว่าแทบจะทุกบริษัทแหละ นะครับ แต่ส่วนอาจจะไม่ 100% นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะจำกัดเขาเรียกว่าให้สิทธิ์ที่ไม่เท่ากันในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจอดเป็นต้นนะครับ นี่ผมพยายามดึงมาใกล้ตัว นะครับ ไม่อยากจะพูดภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่ที่เป็นแบบว่าโอ้โหมหาชน มหาภาพอะไรพวกนั้นผมว่า เราฟังเราก็เข้าใจแหละ แต่มันไกลตัวเราบางครั้งนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงที่เป็นระดับโลกระดับอะไรที่เขาพูด ผมว่าเอาใกล้ตัวที่เราเห็นที่สุด ถ้าเราเข้าใจมัน ผมว่า มันจะทำให้เรามีทัศนคติหรือความคิดที่ เรียกอะไร เข้าใจ โลกแห่งความจริงมากขึ้น หรือมี mindset ที่มันอย่างเงี้ยเป็นคนคิดบวกมากขึ้น ในเมื่อมันเป็นแบบนั้น เราต้องทำปรับความคิดเราทำความเข้าใจมัน แล้วหาทางที่จะ เรียกอะไร ดำเนินชีวิตต่อไปกับมันให้ได้นะครับ ดูเป็นทางการดูซีเรียสไปหน่อยไหมนะโอเคผมแค่ คิดว่ามันมีประโยชน์นะผมว่า กับการที่เราเข้าใจเรื่องของ มันเหมือนการเล่นคำแต่มันมีความหมายอยู่นะครับมันเหมือนการเล่นคำมันมีความหมายอยู่แล้วถ้าเกิดเราเข้าใจว่าทำให้ทัศนคติเราดีขึ้น นะครับ ถ้าเกิดเราจะยึดติดคำว่าเท่าเทียม ต้องเท่ากันเพราะว่า เราจะเครียดนะฮะในโลกแห่งความเป็นจริงและในชีวิตปัจจุบันของเรา นะครับเราจะเครียดแล้วบางทีทำว่า มันเครียดเกินไปอะกับ การดำเนินชีวิตปัจจุบันทุกวันนี้นะครับผมว่า เราปรับทัศนคติของเราเองดีกว่านะครับยังไงคลิปนี้ ผมอาจจะไม่ยาวมากนะครับถ้าเกิด ใคร มีความเห็นหรือมีความคิดยังไงเอามาแชร์กันได้นะครับใต้คลิปจริงๆผมมีอีกหลายคำเลยล่ะที่มันเหมือนการเล่นคำอย่างนี้แต่มันมีความหมายไว้เดี๋ยวผม ทยอยเอามาแชร์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Soei My Story ด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs>